คิว แอนด์ เอ ตบมือแล้วทุกคน กลับมาอีกแล้ว ตอนนี้เรามีคำถามจริงแล้วไม่มีเราไม่มีใครตอบมาเลย อ่า อันนี้เราจะทำคลิปยาวเลย วันนี้เราจะ ให้ เอ่อ เราจะบอกว่าเราชอบอะไรนะ คือถ้าถ้าทุกคนถามว่าเราชอบกินอะไรก็จะมีบอกว่าตุ๊กก๋วยเตี๋ยว แต่จริงเราชอบกินไข่นะ ไข่ต้มอย่างนี้นะ แต่ไม่ชอบไข่ตุ๋นนะ ไข่พะโล้อย่างเงี้ยไม่ชอบ อันดับหนึ่งไข่เจียว เจียวไม่ดีกว่า อันดับไข่เจียวอันดับศูนย์ อันดับหนึ่งคือก๋วยเตี๋ยว อันดับสองก็คือ เอ่อ แกงเขียวหวาน อันดับสามหมอคิดแป๊บ น่าจะเป็น ข้าวมันไก่ละกัน โอเค ข้าวมันไก่เราชอบแบบทอดไม่ชอบแบบนึ่ง เพราะแบบนึ่งเวลาไปซื้อมันจะเป็นน้ำเผ็ด แต่ก็กินได้ ชอบแบบทอดว่าน้ำมันซอสมันหวานมาก อ่า นางยังคืออายุหกสิบจ้ะ อยู่ปห้าทำไม อยู่ปห้านะ มีแฟนยัง ไม่มีนะจ๊ะ เข้าใจไหมว่าไม่มี มึงคิดว่ากูจะมีหรอ อือ อ่า ต่อไปก็ อ่ะ อันหนึ่งก็คือ ส่วนสูงอะไร เอ่อ ร้อยสี่สิบกว่า อืม เขาจะถามว่า อยู่จังหวัดอะไร อุดร อยู่บ้านอะไร บ้านขอ ถ้าถามว่าครูชื่ออะไร นนท์ ไม่ค่อยชอบเลย อยากอยู่ปหก อยากกลับไปปสี่ คือแบบปห้างานโคตรมาไวไวโคตรแสบอะ คือเราฉลาด อันดับที่หนึ่งกับตั้นอะ ตั้นอะ ให้ทุกคนติดตามเรามาก็รู้ว่าตั้นอะ เป็นเพื่อนคนสนิทคนแรก ก็นั่นแหละ ตั้นอะ ฉลาดเท่าเทียมกับเราก็คือ ชอบสูสีกันอะ คือตั้นชอบเรียนคณิต ส่วนเราชอบเรียน ภาษาไทยเนาะ คือตั้นมีช่องชื่อว่า ถ้าใครอยากไปดูว่าช่องชื่ออะไร ชื่อว่าตั้นค่ะ ใครอยากไปดูก็หน้าปกจะเป็นหนอนแดงนะ หนอนที่อยู่ในการ์ตูนนั้นน่ะ ใครไปดูได้เลยโปรโมทช่องห้า ใครอยากไปดูช่องน้ำทิพย์บ้าง น้ำทิพย์ชื่อว่ากนกและศรีวงศ์แต่เราจะไม่บอกนะ เข้าไปเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ คำนะ เอ่อ สำหรับวันนี้ก็ <laughs> ไม่ใช่ คือถ้าถามว่าเราชอบดูหนังอะไร แล้วก็ชอบดูหนัง หนังเศร้าๆ เพราะเราเป็นคนขี้เหงา และถ้าถามว่า ชอบกินน้ำอะไร น้ำส้ม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ คือถ้าอยากฟัง คิว แอนด์ เอ ก็เดือนหน้าละกัน เค เข้าใจไหม อ่า กระดกละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ ถ้าอยากให้เราถามอะไรอีกก็ พิมพ์คอมเมนต์ได้ ลิงก์ใต้คลิป บ๊ายบาย จุ๊บหมา